ธูปนี้ผมขอไว้ว่า ขอให้มีเลข 63 ถ้าวันนี้มี
63 เออ
63 นะครับพี่น้องใส่กันเต็มที่เลยด้วยบุญบารมีนะครับธูปนี้ขอให้ได้เป็น 463 สาธุสาธุสาธุ
โอ้โหขอนะครับ
ขอก่อนเลยนะครับ ขอ463นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ 46 มาจริง
46มาจริงๆโอ้ปู่ให้แน่นอนใช่ไหม
โอ้ยแน่นอนนะ
ไม่3ก็7เลยเนาะ
อ๋อ
เพราะมันตรงมาแบบนั้นอ่ะ
สามเสียนมาเปิดตรงนี้นะปู่นะ
เอา
สาธุสาธุสาธุสามมาแล้ว
ลุ้น
แต่
โอ้ถ้า3มานี่
ผมว่าเป็นสามแน่นอน
ทุ่มเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่า
ตัวสาม หัวสามยังโผล่นะ
อาจารย์เนี่ยพูดก่อนที่จะจุดนะครับบอกว่า463ขอ463
หัวสามโผล่นะ
กัน
ผมก็ระทึกมากนะครับตอนนี้ถ้าเกิดมาเลข3นี่โห ท้ายเนี่ยเป็นเลข3นะเนี่ยเล็กๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นเลข3เนี่ยคู่หลอดเนี่ยเห็นไหม
อ๋ออยู่
อยู่ ด้านหน้าเนี่ยตัวเลขมันยังไม่โชว์แต่ว่าด้านหลังเนี่ยโชว์แล้วเห็นไหมเนี่ย
เออเห็นเป็นสามอยู่แล้ว
เป็น 3แล้วน่ะ
ครับ FC ของ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ
อยู่ที่ วัด ป่าธรรมนิโคเก้านะ
วันนี้ผมอยู่ที่วัดป่าธรรมนิมิตโพเก้าตำบลนาขามอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
องค์พระธาตุ วันนี้ อาจารย์สามารถ ความ
อยู่ด้านหลังองค์พระธาตุนาขามนะครับซึ่งเป็นพระธาตุที่สวยงามมาก
จะมา ผู้ป่วยนะครับที่ วัดป่าธรรมนิโคเก้า
จำลองมาจากองค์พระธาตุพนมนะครับ
ทีนี้อาจารย์ วิษณุพงศ์นะครับก็เลยเดินนำหน้ามาก่อนนะครับซึ่งเป็นทีมงานเดียวกัน
เราอยู่ตรงนี้นะครับ แม่ตะเคียนใหญ่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็มี
นี้ อาจารย์วิษณุพงศ์นะครับ
องค์ปู่วิรูปักโขพญานาคครับ
จะมาให้โชคให้ลาภนะครับนำ
อาจารย์วิษณุพงศ์ก็จะทำการจุดธูปนะครับ
โชคลาภนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ก็
นำ
วันนี้
วันนี้
โชคมาฝาก FC ทุกท่านครับ
เอาสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
FC ก๊อกก๊อกนิวแล้วก็ FC
ผู้หลอดเสียงคำ
ครูหล่อเสียงคำนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ได้มาชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าในนิมิตในจิตมองเห็นเนี่ยเป็น หินโบราณ แล้วก็ถามก๊อกก๊อกนะว่ามีจริงไหมก็มาดูมีหินโบราณจริงครับ เป็นระฆังโบราณนะครับ ท่านมีโอกาสก็ มาเที่ยวชมก็มากราบขอพรได้นะครับ มา อธิษฐานจิตแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเป็นพระธาตุ
พระธาตุนาคา
พระธาตุนาขามครับ
นาขามนะครับ เป็นธาตุนาขามแล้วก็มี
อันนี้
องค์ปู่วิรูปักโขนาคราชนะครับที่เห็นนี้นะครับเป็นลานพญานาคอยู่มุมนี้นะครับแล้วอีกสักพักหนึ่งนะครับ
ครับ
จะได้ไปขอพรที่นี่เลยครับที่ศาลา
ไปครับ
องค์ปู่
ไป
เดี๋ยวตามไปดูครับตามอาจารย์วิษณุ
ตามอาจารย์วิษณุพงศ์ไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นบารมีของ
พงศ์นะครับไป อันนี้เจ้าแม่
แม่
แม่ตะเคียน
ตะเคียน
ตะเคียนครับ
นะครับแม่ตะเคียนทองนะครับ ตรงนี้นะฮะ
ขนาดใหญ่เลยนะครับเป็น
ถือว่าเป็น บุญบารมีนะครับ
อยู่ข้างๆกับพระพุทธ
ตรงนี้สร้างมาก็อาจจะมีการชำรุดนิดหน่อยนะครับ
องค์ปู่วิรูปักโขครับ
เดี๋ยวก็จะมีการทำนุบำรุงนะครับ ขอโชคขอลาภขอโชคขอชัยขอสิ่งดีๆ
นี่ครับคือพระธาตุนาขามนะครับท่านผู้ชม
ได้ขอให้มา ช่วยกันทำนุบำรุงตรงนี้นะครับนะ
ใครโชคดีก็มาช่วยกันบำรุงรักษา
บ่อน้ำมนต์นะครับ 2563
นะบ่อน้ำมนต์
บ่อน้ำมนต์นะค
จุดประสงค์นะครับทำไมผมถึงชอบ
อ้าว
โอ้
เลข 63ทำไมผมชอบเลข
เอา
อ้าวบังเอิญ
63
บังเอิญนะนี่อาจารย์พูดก่อน
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับทำไมผมมาเจอ
2563 นะครับ
63พูดก่อนหน้านี้แล้วธูปนี้ผมขอไว้ว่าขอให้มีเลข
63
63 จะเป็น 463 หรือจะเป็น 563 ก็ได้ครับแล้วแต่บุญกุศลนะครับ
อาจารย์พูดตั้งแต่ตอนที่อาจารย์มาถึงแล้ว มาเจอบ่อน้ำมนต์ก็
นี่ครับโอ้โหบ่อน้ำมนต์นะครับตรงนี้เพิ่นปิดไว้นะครับ
ปีพ.ศ. 2563 นะ
โอ้บ่อลึกด้วย
ครับ
มีน้ำมนต์ด้วยครับนี่
ครับ
บ่อน้ำมนต์นะครับ
อ๋อตอนนี้ก็เพิ่นปิดไว้อยู่ มาสะดุดเลข563พอดีโอ้ครับสาธุสาธุเดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ดีกว่า
อ้าวมีเลือกทางเข้าอีกนะครับทำไมถึงต้องเลือกเข้าทางนี้ทั้งที่ปกติคนทั่วไปเขาจะเดินเข้าตรงนั้นนะอาจารย์
ข้ามไม่ได้ครับข้ามไม่ได้
โอ
หรือจะล้อดตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยมาลอดตรงนี้ก็ได้ครั้บ
โอ ครับ
ลอดตรงนี้ก็ได้ลอด
ผมว่าคนส่วนใหญ่มานี้ผมว่าทุกคนต้องเดินเข้าตรงนี้ตรงนี้แน่ๆเลยไม่มีใครรู้นะครับเนี่ยท่านผู้ชม ตรงนี้อาจารย์บอกว่าห้ามเดินผ่านนะครับนี่ระหว่าง
เดินผ่านครับเข้าช่องนั้น
พญานาคสององค์ที่อยู่ตรง ข้างบ่อน้ำมนต์เนี่ยนะครับให้เดิน ออกทางส่วนหางหรือว่าเดินลอดเพื่อเป็นสิริมงคลว่าอย่างนี้นะครับ
เราไม่มีธูปมาเลยเนาะ
อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
อาจารย์จะจุดตรงไหน
ตรงนี้ ผมจะจุดตรงนี้เลย หรือจะจุดตรงนี้มันตรงนั้นมันจุดได้ ขออธิษฐานจิตตรงนี้เลยเพราะว่า
อ่ะ ครับ
ขอนี้เลย
ตรงอยู่ตรงศาลเลยนะครับ
สาธุสาธุ
นี่ครับ
องค์ปู่วิรูปักโขนาคราชสาธุสาธุ
อันนี้องค์ปู่วิรูปักโขครับ อันนี้มีศาลอยู่นี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ขอเลขให้เป็น63ตามที่จิตสั่งมา ตามนิมิตนะครับ2563ไม่ธรรมดาครับวันนี้เราไม่มีธูปนะ
63นะครับ
เราไม่มีธูปมันมาจุด
ก่อนจุดธูปนี่ก็
อันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะครับแต่ ไม่รู้ว่ามันจะเป็น63หรือเปล่าไม่รู้นะ
ก่อนจุดธูปนี่ก็ได้ 63แล้ว
ขอไฟแช็กเลยครับ เพราะว่าเราไม่มีธูปนั้นมาเราขอเอาธูปนี้เป็น ขอธูป
ตรงกับอาจารย์น็อตตี้อีกแล้ว
อันนี้เป็นพยานเลยนะครับ
<laughs> ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี3
เอาเหรอ
ใช่
ถ้าวันนี้มี63นะครับพี่น้องใส่กันเต็มที่เลยด้วยบุญบารมีนะครับ
มารอลุ้นด้วยกันนะครับใครดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดี
ครับมารับโชค
ช่วยกันเปิดนะครับเปิด
นะครับ
วัดป่าธรรมนิมิตโพเก้า
ที่วัดป่าธรรมเนโพกาบริเวณ
ตำบลนาขามอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ให้กับ
ศาลา ปู่วิรูปัก
ชาวโลกได้รู้กันไปเลยนะครับว่าวัดแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแล้วก็สวยงามมากๆนะครับนู่นทางนู้นก็มี นะครับ พญานาค
ทางโน้นวันนี้มีการประชุมเรื่องงานพระธาตุด้วยนะเพราะว่าจะจัดงานในช่วงเม
โอ้จะจัดงานพระธาตุในวันสงกรานต์
ษายน วันสงกรานต์ครับ
ทุกปีนะครับคือเป็นงานประจำปีนะครับ
ท่านนายกเทศมนตรีกำลัง
ขอบารมีองค์ปู่วิรูปักโขนาคราช
จะประชุม กับคณะกรรมการอยู่
วันนี้ลูกหลานได้มาเปิด พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดให้วัดนี้เจริญรุ่งเรืองคนหลั่งไหลเข้ามาโดยไม่ขาดสาย ขอธูปนี้ขอให้ได้เป็น463สาธุสาธุสาธุ
โอ้โหขอ
ขอก่อนเลยนะครับ ขอ463นะครับรอดูนะท่านผู้ชม
ลองเสียบเลย
เสียบให้ดูง่ายๆนะตั้งขาดีๆหน่อยอาจารย์ตรงๆหน่อย
นี่นะครับเอาเลยครับ463นะครับแล้วมันตรงกับพศที่เพิ่นสร้างตรงนี้ด้วยนะครับสาธุบุญสาธุขอให้ปัง
พศนะ563
รวยเฮงเฮงเฮงกันครับ
แต่อาจารย์ขอเป็น463นะครับรอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม
เปิด
ดูครับท่านผู้ชม
ตัวแรก
ตัวแรกมาก็4เลยเห็นไหม
ครับ
มาตามคำขอของอาจารย์เลย
ตัวแรกมาแล้ว
ดู
4ครับ
ถ้ามา63ด้วยดีโออาจารย์ทำธูปมาเองหรือเปล่า
โอ้ใครอย่ามาทำก็ทำมาเขาขอปู่ให้จิต
นี่แหละครับอาจารย์วิษณุพงษ์เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าจุดธูปทีไรจะบอกตัวเลขก่อนทุกครั้งเลย แล้วก็จะตรงทุกครั้งนะท่านผู้ชมแล้วหลายงวดแล้วด้วย
วันนี้ปู่ให้463นะครับไปหารางวัลที่1ได้เลยนะครับ
ครับ
เลขท้ายวันที่1นะครับ463
เลข4มาแล้วครับ
เอา
46แล้วนะครับ
กลมๆมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
เลข6ก๊อกก๊อก
6จริงๆด้วยอุ้ย
สาธุ
อุ้ยทำไมอาจารย์พูดแม่นจังเลยอาจารย์พูดธูปก่อนจุดนะครับท่านผู้ชมว่า463
อ๋อคือขอให้เป็น463นะครับแต่ว่าตอนนี้
46มาจริง
ๆมาจริงแล้วครับตอนนี้46
6หรือ0ครูหลอด น่าจะ6นะเนาะเพราะว่าโค้งมันโค้งสั้นเนาะ
โค้งมันหยุดแล้วนะโค้งมันไม่ต่อกันนะ
ก๊อกก๊อก
โอ้
หลอดปู่บอกแล้วว่า6ตัวกลาง
เราลุ้น
6ตัวกลาง
ครับลุ้นต่อครับ6แน่
สาธุสาธุปู่ ดีใจครับวันนี้ปี6มาแล้ว
นู่น
ตัวต่อไป
คนขออยู่นู่นนะครับขอปู่อยู่นี่ดู
วิรูปักนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่า
3กับ8ตัวด้วยกันนะปู่นะสาธุวันนี้ปู่
นี่เขา
อาจารย์วิษณุพงศ์คือคนขอ
ปู่ให้แน่นอนใช่ไหม463ตามทูบนะเหลือตัวสุดท้ายนะเดี๋ยวผมจะไปดูนะคันนี้อาจารย์ ผมจะไปดูนะ
ไม่ต้องไปดูใกล้ๆเห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหมตอนนี้เอาเราไปดูอาจารย์วิษณุพงศ์ว่าเห็นแล้วนะว่าตัวท้ายเป็น3นะดู เอาท่านผู้ชม มาดูนะครับตัวที่3เรามาลุ้นกัน
ถ้าเป็นขีดเนาะ
เป็นขีดตรงแล้วนะข้าง
ตรงนะ
มีแววนะ
ตรงนี้เลข3หรือเปล่า
ไม่3ก็7แหละครับคันนี้ เอา
ตรงแล้ว
ตรงมาแล้วนะครับ เป็นเส้นตรงแล้วนะอยู่ตั้งใต้เลข6อะครับ
พี่น้องครับ
ไม่3ก็7เลยเนาะ
อ๋อ
เพราะมันตรงมาแบบนั้นอ่ะ
ปู่จ๋าขอบารมีสามเสียนนะปู่นะ ปู่จ๋าสามเสียนขอให้เป็นสามนะปู่นะสาธุสาธุวันนี้ สามเสียนมาเปิดตรงนี้นะปู่นะ สาธุสาธุสาธุสามมาแล้ว
ลุ้น
โอ้
ดีใจมากเลยสามเสียนมาด้วยก๊อกก๊อก
ครับสามเสียนมาด้วยครับ
แล้วเพิ่งทำเสร็จด้วยแล้วเนี่ย
หรือว่าเป็น5เอาดูนะ
ดูครับพี่น้อง
มันเป็นเส้นตรงมาแล้ว
ยังดูไม่ออก
ยังดูไม่ออกนะครับท่านผู้ชม
ยังดูไม่ออก
เขาจะซ่อนปัญหาไว้นิดนึงนะครับ
ดูนะโอ้ถ้าสามมานี่
เป็นสามแน่นอน
ทุ่มเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่า
สามยัง
อาจารย์เนี่ยพูดก่อนที่จะจุดนะครับบอกว่า463ขอ463
โอ้วันนี้ปู่มา
โอ้ถ้าเป็นสาม
เต็มที่เลย
แต่ว่าผมบอกว่าทำไมไม่465ล่ะหกนั่นแหละเพราะผมเห็นนั่นนะ5
พศใช่ไหม
พศ
ก็
เนี่ยครับพศเนี่ยตรงเนี้ยครับนี่คือ
ดำปู่ ศรีสุโธ
ดูนะครับท่านผู้ชม โอ้ยโชว์ให้ลูกเห็นไวๆหน่อยหัวใจจะวาย
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับท่านชมอยู่
โชว์ให้ลูกเห็นเร็วๆหน่อยหัวใจจะวาย
ช่วยกันลุ้นนะครับลุ้นให้เป็นเลข3ครับ
โอ้ยท่านผู้ชม
ถ้าเป็นเลข3ก็463นะครับ
ลุ้นนะท่านผู้ชม
อย่าลืมกลับนะ
ลุ้นด้วยกันเลยนะท่านผู้ชม
ลุ้นไปพร้อมๆกัน
ผมก็ระทึกมากนะครับตอนนี้ถ้าเกิดมาเลข3นี่โห ไม่รู้จะว่ายังไงละ
มีโอกาสนะมีโอกาสนะ
ครับ แต่ว่า ครูหลอดนะผมเห็น
เหมือนเลข5
ไม่ตรงท้ายเนี่ยเป็นเลข3นะเนี่ยเล็กๆเนี่ยเห็นไหม เล็กๆเนี่ยเป็นเลข3นะ เนี่ยเล็กๆอยู่เนี่ยใช่ไหม คือตอนนี้ธูปยังไม่หมดแต่ว่าเห็นเลข3เล็ก
ๆมันเป็นฟังลางๆ
ใช่เป็นเล็กๆลางๆอยู่เนี่ยเห็นเลข3เนี่ยครูหลอดเนี่ยเห็นไหม อยู่กล้องผมเนี่ยอยู่ด้านหลังครับใช่
เลข3เหมือน53อะไรทำนอง
ใช่ใช่เนี่ยเลข3เนี่ยคือด้านหน้าเนี่ยตัวเลขมันยังไม่โชว์แต่ว่าด้านหลังเนี่ยโชว์แล้วเห็นไหมเนี่ย
เห็นเป็น3
เป็น3แล้วน่ะ
น่าจะเป็น3แน่นอนโอ้ยเลข3ผมก๊อปดูนี่ เราทำไมเราเห็นเป็น3เสียงแล้วทำไมมี3เสียง
อ๋อนั่นไงนั่นไง
นี่ไงนี่ไง
ครับ
สามเสียงแล้วน่ะ
แต่ตัวเลขเนี่ยมันออกตรงนี้น่ะมันเลข3จริงๆนะอาจารย์อยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
สามเสียง
ใช่ไหมครูหลอดเห็นเป็นเลข3เหมือนผมไหม
เห็นครับเห็น เห็นครับอ้าว
ตัวหน้าไม่โชว์สักทีเลย
เป็นลางๆครับเป็นลาง
ๆโอ้ลุ้นมากนะครับ ธูปนี้ท่านผู้ชมลุ้นมากเลย
พระพุทธศิลาโชคชื่น
เหมือนเลข5เนาะอาจารย์เนาะด้านหน้า
อืม
ครูหลอดว่าไหม
คล้ายๆเลข5
แล้วมีสามน้อยห้อย
สามห้อยอยู่ด้านหลัง
มีสามห้อยด้านหลังครับ โอ้ ข้างหน้าเหมือนห้า
มีสามไหม
ข้างหน้าเหมือนห้าข้างหลังนะมีสามห้อยนะครับ
เขาบอกแล้วเพิ่นซ่อนปัญหาไว้ให้
มันซ้อนครับมันซ้อนครับ
ครับผม
ตัวที่สามเนี่ยซ้อนเลย
เพิ่นซ่อนปัญหาไว้ให้ดูสิ
เนี่ยตรงเนี้ยเลขสามเนี่ยท้ายเนี่ย
ไม่หมดยัง ไม่หมดยัง
เล็กๆเนี่ย มันจะหมดแล้วแต่ว่ายังไม่โชว์ตัว
เลขสามเลขสาม เพิ่น
เอาท่านผู้ชม
สามแน่นอนครับจริงๆสามสามไม่ต้องไปคิดมาก
อาจารย์เห็นเล็กๆไหมอยู่ท้ายเนี่ยเป็นเลขสามเนี่ย
เขาบอก
อยู่
ปู
ท้ายเนี่ย
ด้านหลัง
จะซ่อนปัญหาไว้นี่เห็นไหม
โอ
ครับ
สาม้
ตัวหลังนี่
ตัวหลังน่ะเล็กๆน่ะมันเป็นเลขสามเลย
เป็นเล็กๆเป็นเลขสามครับ
ข้างหน้าน่ะเป็นห้าเหมือนห้า คล้ายห้านะครับ
พิจารณา
ไม่แล้วนะ
ข้างหน้า
ไม่หมดแล้วนะพี่น้อง
ไม่หมดแล้วนะ
พิจารณาเอาครับ
ครับ
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยดูให้ดี
ตัว
เป็น
ขยายขึ้นขยายขึ้น
สุดท้าย เนี่ยนะ
ขยายภาพขึ้น ขยายขึ้น นะ เห็นไหมเนี่ยเลขสามไหม
เลขสามอยู่ด้านหลัง
ใช่เลขสามน่ะอยู่ท้ายเนี่ย
ปูจะซ่อนปัญหาไว้ให้เราให้
เนี่ยเลขสามน่ะอยู่
ตัวสุดท้าย
พิจารณาเอา
ท้ายเนี่ย
ครับพี่น้อง ตัวสุดท้ายครับ
ตัวสุดท้ายน่ะ
อ่ะ ก็ ดูเองพี่น้องครับ
ไม่หมดแล้วนะครับโชว์แค่นี้นะท่านผู้ชมแต่ว่า
หมดแล้วนะครับหมดแล้ว
ตัวเล็กน่ะเห็นเลขสามจริงครับส่วนตัวหน้าน่ะ มันคล้ายๆเลขห้าครับ
ใครเข้ามาชมนะครับก็ขอให้รับโชครับดวง คือเล่าให้ฟังว่า46ชัดมาก ส่วนตัวสุดท้ายนี่
ครับ
เหมือนเลข5อยู่ด้านหน้าแล้วก็มี3ห้อยอยู่ด้านหลัง
ปูทำเป็นปริศนาให้เราได้คิดนะครับ
ทำเป็นปริศนาให้ได้คิดก็ดูเองก็แล้วกันนะครับ โชคใครโชคเราขอใคร
แต่สามนะครับแน่นอน
ครับ
เข้ามาชมขอให้ทุกท่านนะครับ
ถ้าเห็นจริงๆคือสาม
เป็นไปตามคำขอของอาจารย์วิษณุพงศ์ก่อนจุดธูปนี้เลยนะครับท่านผู้ชัม
ประสบโชคดี นะครับ ขอให้โชคดีนะคร บร่ำรวยร่ำรวยกุหลาบเสียงคำขยำข่าวขอบคุณมากครับสวัสดีครับโชคดีครับโชคดีครับ
ผมเองก็ไม่เคยเห็นธูปเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ใครจะไปเที่ยวนอยเที่ยวลาวอันนี้ก็แล้วแต่
ไม่แน่นะวันนี้มีอะไร
ความชอบนะครับส่วนหลักๆแล้วธูปนี้ก็คือรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ
วันนี้วัน พุธ
เพื่อเป็นแนวทาง
วันพุธนี่
วันที่
มีอะไรมีราวไหม
16 มีนาคม 2568 นะครับสาธุ
สาธุปู่สาธุขอให้สมหวัง
เอ๊ะแปลกเลย
สาธุขอให้ทุกท่าน
ที่ไม่คิด
เชิญเข้ากล้องไม่ได้
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับโปรดสังเกตธูปนะครับ46แล้วก็ตัวที่3นี่ คล้ายๆ5แล้วก็มี
5 3
3น้อยๆห้อยอยู่ด้านหลังนะครับ